สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาเจอกับซูเปอร์แมนมาเลกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปในวันนี้ผมก็คัดเด็ดๆเอาไว้ให้ทั้งหมด สาม คู่ โดยทั้ง สาม คู่จะมีลีกลาลิก้าสเปน แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ และซูเปอร์ลีกาโปรตุเกสนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปฟังผลวิเคราะห์ ขอโชว์ผลงานก่อนนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ผมทำคลิปฟันธงเอาไว้ทั้งหมด สาม คู่ ชนะไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ครับผม ใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปย้อนหลังก็กลับไปดูกันได้นะครับผม เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับ คู่แรกนะครับจะเป็นคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านกานาตาพบกับทีมเยือนบียาเลอันนะครับผม คู่นี้จะเริ่มแข่งกันในเวลาตีสามตรงนะครับผม ฟอร์ม หก นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านกานาตาไม่เคยชนะใครมาเลยครับ เสมอ สาม แพ้ไปอีก สาม นะครับผม ส่วนทางทีมเยือนบียาเลอันนะครับ ฟอร์ม หก นัดล่าสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ไปแค่ สอง นะครับผม สถิติการเจอกันในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เป็นทางด้านบียาเลอันนะครับ ที่เอาชนะเจ้าบ้านกานาตาไปได้ในสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับผม ส่วนนัดล่าสุดของทางกานาตานะครับ ได้แพ้ให้กับโอชาชูน่านะครับ ไปในสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ทางด้านทีมเยือนบียาเลอันนะครับผม ได้เจอกับอาบาราเบสนะครับผม ได้เสมอกันไปในสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ สองทีมนี้ต้องมาเจอกันอีกครั้งครับ ในเกมนี้ ผมว่าก็ต้องวัดกันดูครับ ว่าสองทีมนี้ใครจะเล่นได้ดีกว่ากัน แต่ถ้าดูจากฟอร์ม ผมว่าทีมเยือนบียาเลอันน่าจะชนะนะครับผมในเกมนี้ คู่นี้ผมขอฟันธงให้ทีมเยือนบียาเลอันเก็บสามแต้มกลับบ้านได้แน่นอนครับ คู่ที่สองนะครับจะเป็นคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านโคเวนซิตี้พบกับทีมเยือนเวสต์บรอมมิชนะครับ คู่นี้จะเริ่มแข่งกันในเวลาตีสามตรงนะครับผม ฟอร์ม หก นัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านนะครับ ชนะไปสอง เสมอสอง แพ้ไปสองนะครับ ส่วนทางทีมเยือนนะครับ ฟอร์ม หก นัดล่าสุด ชนะสาม เสมอสอง แพ้ไปหนึ่งนะครับผม สถิติการเจอกันในฤดูกาลนี้มีอยู่หนึ่งนัดนะครับ ก็เป็นทางทีมเยือนนะครับ ที่เอาชนะทีมเจ้าบ้านโคเวนซิตี้ไปได้ในสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับผม ส่วนนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะครับ ได้แพ้ให้กับทีมล็อกเทอร์แลมไปนะครับผมในสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ นัดล่าสุดของทางทีมเยือนนะครับ ได้ชนะให้กับควีนพาร์คไปนะครับ ในสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ เกมนี้ สอง ทีมนี้ต้องมาเจอกันนะครับ ก็ต้องวัดกันดูครับว่าใครจะเล่นได้ดีตามฟอร์มกว่ากัน แต่ให้ดูจากฟอร์มนะครับ ผมว่าทีมเยือนเวสต์บรอมมิชนะครับผมน่าจะเล่นได้ดีตามฟอร์มมากกว่า คู่นี้ผมขอฟันธงให้กับทีมเยือนนะครับเวสต์บรอมมิชเก็บสามแต้มกลับบ้านได้แน่นอนครับ คู่ที่สามนะครับจะเป็นคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านบาวิสตาพบกับทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับคู่นี้เริ่มแข่งกันในเวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับผมฟอร์มหกนัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านบาวิสตานะครับชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับ ส่วนทางทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับฟอร์มหกนัดล่าสุดชนะห้าเสมอหนึ่งไม่เคยแพ้ใครมาเลยครับ สถิติการเจอกันในนัดล่าสุดนะครับผม สปอร์ติ้งลิสบอนได้เอาชนะทีมเจ้าบ้านไปได้ในสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับผม นัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านบาวิสต้านะครับได้เจอกับทีมโอลิเวียเลนเซนนะครับ ได้ชนะไปในสกอร์สามประตูต่อหนึ่งส่วนทางทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนนัดล่าสุดนะครับได้เจอกับทีมเอสโตฮาวานะครับเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นัดนี้สองทีมนี้ต้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมผมว่าบอลยังห่างชั้นกันอยู่มากนะครับคู่นี้ผมขอฟันธงให้ทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนเก็บสามแต้มกลับบ้านแน่นอนครับ